ไม่มีเรือจากตึก
วันนี้มา walk around รอบเครื่อง นะครับก่อนขึ้นบิน ก็ดู ใบพัด ตรวจดู ว่ามีร้าวมีบิ่นมีอะไรไหม อันนี้ครูมาตรวจไปรอบนึงแล้วแหละ
อันนี้ด้วยนะพี่
อ๋อสายพาน
สายพานกดดูไม่ตึงไม่หย่อน
นี่ นี่คือสายพาน
ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป
ครับ เสร็จแล้วก็น้ำมันเครื่องอันนี้อะไรเนี่ยครู
เป็นแอร์ cabin air เลย
น้ำมันเครื่อง ก็ต้องตรวจดู
เอาแค่ปิดตึงมือนะพี่ อย่าปิดแน่น
อะไรนะครับ
เวลาปิดนะครับ เอาแค่แบบ
อ๋อแค่ตึงมือ
แค่ตึงมือเท่านั้นพอ
อ่ะ อ่ะ
เพราะเดี๋ยวเครื่องทำงานแล้วเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันจะ
เป็น vacuum ดูดแน่นเอง
อ๋อครับ นะครับพวกน็อตพวกรีเวท ต่างๆ คือไม่ใช่รู้ว่าเผื่อมันหลุด ก็จะได้รู้ ก็ดู รอบๆเห็นป่าวะ ดูปีกนี่ ไฟเขียวนี่มีที่มานะครับสิ่งที่ดูอีกตัวนี้ aileron นี่ตัวบังคับเลี้ยว ทำงานไหม สองข้างมันจะสลับกลับกันนะข้างนี้ขึ้นข้างนู้นจะลง เพื่อทำมุมเลี้ยวอันนี้มันเป็นถ้าขึ้นนี่เป็นแรงกดปีกก็จะกด มันก็จะเลี้ยวมาทางขวา ทางนู้นก็จะลง ถ้ามองไกลๆลิบๆนะครับ ตัวนี้เป็นแฟลปใช้ในช่วยในการขึ้นในการ ลงก็ เอ่อแฟลปนี้ยังขยับไม่ได้แน่นอนเป็นเป็นไฟฟ้า ในการลงก็ชะลอความเร็วในการขึ้นก็ช่วยให้เป็นแรงยก นะครับ สิ่งที่จะดูอีกอย่างหนึ่งนี่ ล้อมาดูที่เบรก จะเห็นว่าเนี่ยช่างเขาจะขีดสีแดงไว้ ถ้ามันเคลื่อนเนี่ยแสดงว่าเกลียวมันไขถ้าอย่างนี้ก็คือเนี่ยคือวิธีตรวจล้อ นะครับ นอกจาก aileron เลี้ยวแล้วนี่ก็มาถึงแผ่นหาง elevator นี่เป็นตัวยก ตัวกดหัวเครื่องบินจะอยู่ที่นี่ ทำงานโดยถ้าเรากดตรงนี้จะเห็นว่า ยกในเครื่องเนี่ย จะขึ้นลงตามมือเรานี่เป็นการเช็คเดี๋ยวเวลาขึ้นบินจะเช็คอีกทีนะครับเห็นนักบินที่เขา สายยกดึงขึ้นดึงลงเนี่ยเขาเช็คตัวนี้ ก่อนที่จะขึ้น นี่ก็มีเท่านี้ ก็ตรวจสองด้าน ให้เหมือนกัน ไฟ beacon เดี๋ยวเราต้องเปิดอันนี้เป็นไฟแสดงว่าเราเครื่องบินเตรียมทำงาน ตัวนี้ก็เป็นไฟอีกเหมือนกัน ไฟ strobe จะเห็นเครื่องบินต่างๆเนี่ยจะมีไฟเหมือนแฟลชแวบแวบแวบนี่คือไฟ strobe นี่ก็คือนั้นนะครับ เมื่อกี้ดูนี่เหมือนกัน มุมเลี้ยวทางปีกอีกด้าน ถ้าทางนี้ลงทางนู้นจะยกเห็นไหมครับ มันจะสลับกัน เป็นตัวที่ทำให้เครื่องซ้ายขวาอ่าไฟข้างนี้ทำไมสีแดง เดี๋ยวไปคุยกันว่าข้างนู้นสีเขียวข้างนี้สีแดง มันมีที่มานะครับ นี่ก็คือจบ อีกตัวหนึ่งก็คือล้อหน้า อันนี้ครูเช็คแล้วผมถือกล้องด้วยมันโยกไม่ได้ ต้องใช้โยกหัวเครื่องแล้ว ให้มันเช็คไฮดรอลิก ซึ่งครูเช็คแล้ว ไฟอีกดวงที่สำคัญนี่ก็คือ landing light นะครับ เป็นไฟที่เวลานักบินจะพร้อมจะทำอะไรก็จะเปิดไฟดวงนี้ พร้อมที่จะขึ้นหรือ หรือลงเนี่ยไฟดวงนี้จะสว่างนะครับ ให้หอบังคับการรู้ว่าเออเราพร้อมแล้วนะ ประมาณนั้น นี่ก็คือเสร็จการ walk around เครื่องก่อนทำการบิน